โรงเรียนครับกิโลนึงครับ
ครับผมตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้จะพามาเดินชมตลาดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์ครับ ผมมาดูทุเรียนถูกครับ ไปชมกันเลยครับผม นี่ครับผู้ใหญ่ๆอ้วน ร้อยยี่สิบครับ
แกะใหม่
ลูกหนึ่งโลกว่าเองครับนี่ เปลือกบางครับ เนื้อเยอะ เจ้านี้รับประกันครับผมอร่อย มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผม นี่ครับ มีหลายราคาครับ ใส่แกะถาดใส่ถาดไว้เรียบร้อย
ไม่ห้าสิบบาทครับ
อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ครับผม ทางด้านเงาะครับมังคุดสดๆครับ จ้า ครับผม ครับผม ถังกำมังตะกร้าครับ มีหลายอย่างหลายแนวครับ นี่ก็เป็นด้านสับปะรดน้ำหนึ่งเนื้อหนึ่งครับ หากินครับ โตโด
ค่ะหวานฉ่ำค่ะหวานฉ่ำ
ครับหวานฉ่ำครับผมมาเลยนะครับถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบครับผม อากาศดี หมูครับหมูย่าง
มาเลยครับ
คอหมูย่างครับ
โอ้ลิ้นก็มีครับ
เบ้าน่ากินเนาะนี่ครับ
สดๆเลย
ออกมาเลยนะครับออกมาเลยสินค้าพร้อมขายครับ เป็นวิไส้ทะลัก นี่ไรดานนี่อะไรนี่ ไก่ป๊อปด้วย
ไก่ป๊อปหน้าโรงเรียน
ครับนี่ เป็นวิทย์ครับกำลังแต่งนาครับ ทาโกะก็ได้เยอะแล้วครับ ได้ครบไส้แล้วครับทาโกะ มาเด้อครับเด้อ วันอาทิตย์ครับ
แสดงแสดงที่จะเอาหน้าขบวน
ซ่อมไว้ซ่อมไว้ ผัดเผ็ดปลาไหลครับ ไก่ใต้น้ำ ลาบไก่ลาบเป็ด โอ้มีหอดกบมาครับ โลเท่าไร
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบครับ ไก่บ้านสดๆครับผมปลาไหล ครับผม เจ๊ดาวครับไข่ด้าน แมงทอด ดักแด้ครับ มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผม สินค้าพร้อมขายทุกร้านครับ นี่ก็เฮียเบิร์ดไก่ทอด
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
อินฝัง ครับพร้อมขายแล้วครับ
เชิญเลยครับท่านเชิญเลย
หมดสองชุดแล้วเฮียเบิร์ดวันนี้สบายเลยเออเบาตัววิว
จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าดูได้เลยครับ
ครับ อากาศดีครับออกมาเลยนะครับผม
วันนี้ เชิญชวนครับผม
ครับ ครับ ฝั่งนี้ก็ผักสดดองไอ้อูบ
มาเองเลย
ผักน้องอู้ครับผม แดงครับ เขีย สาลีก็มีครับ มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผมผักสดๆครับ เป็นด้านกับข้าวสำเร็จครับผม ผักลวกผักต้ม สำเร็จเลยพริกครับเป็นด้าน ผัดหมูใส่หน่อไม้ดองยำเล็บมือนางยำหมูยอครับ มีต้มแซ่บมาด้วยนะครับวันนี้กับแกงจืด ต้มแซ่บครับ หากิน มันเทศครับเผือกทอดมันทอดเผือกทอดกล้วยทอด ขอเชิญนะครับผมวันอาทิตย์ครับตลาดสระสี่เหลี่ยม ครับ โอ้ผลิตอย่างใหญ่เลยทำไม่ทัน
กำลังทำ
ครับ โตเกียวครับสิบบาท
สิบบาทเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ทำให้เห็นเห็นสดๆครับ
สดร้อน ร้อนจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วครับ
ครับ ฝั่งนี้ก็ลูกชิ้นห้าบาท
ห้าบาทครับห้าบาทครับมาได้เลยครับผมพร้อมแล้วครับ
ครับ ผมขายแล้วเนาะ
พร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้วครับ
ครับมาเลยครับมาเลย
ครับ มาเลยครับผม
จ้ะ กล้วยครับ
ก็มีค่ะ
จ้ะกล้วยสดๆครับสิบห้าบาทครับหวียังใหญ่ครับ
ถ้าจะให้ดีซื้อหลังร้านได้ห้าบาทครับผม
นี่
หลังร้านห้าบาทจริงๆครับผมไม่โกหกครับนี่ครับหลังร้านห้าบาทครับแม่นเลยครับผม
โอ้ครับครับครับโอ้ครับครับงั้นต้องติดต่อหลังร้านแล้วเนี่ย
ครับ ครับติดต่อหลังร้านห้าบาทครับ
เชิญนะครับผม วันอาทิตย์ครับ โอ้เงาะเงาะ โลเท่าไหร่ครับ นี่ครับมาเป็นรถเลยครับ เงาะโรงเรียนแท้
เงาะโรงเรียนจากจันทบุรี
โลเท่าไหร่พี่
โลละยี่สิบห้าครับผม
สี่โลร้อยโอ้ถูกครับ มาเด้อครับเด้อ ไส้กรอก
ก็อีสานครับ
น่ากินครับนี่ โอ้กำลังย่าง อากาศดีอากาศดี อันนี้ก็ผักบ้านครับ
ผักหวานไหมคะผักหวานกันดีจ้า
นี่นี่นี่อ่ะ สองกำเด้อ
ไหนได้มาแต่ใส่ ไปคอยเนาะ แปดหกสอง แปดเก้าเก้า
เท่าไหร่
อันนี้หกแปดเออ
ตรงนี้มีอะไรเบ้างจ๊ะ
เอาไส้เจ้ากรรมไหมคะยี่สิบบาท
อ่าเอาเลย
มียำหัวหมูพะโล้จืดมะระค่ะลาบปลา
เอาหนึ่งเอาเดี๋ยวนี่แหละ ยำหัวหมูครับน่ากินครับ
ขอบคุณค่ะ
ปลาป่น ลาบปลาลาบปลาดุก มาเด้อครับเด้อวันอาทิตย์ครับ ปลาส้มครับบุญร่วมครับไร้ก้างครับผมฝั่งนี้ เฮ้ยถอดมาพร้อมในวันนี่ เออเขาท่าเขาท่า ถอดมาแล้วจ้ะ ส้ม เป็นด้านเนื้อไก่ไก่สดครับ อกน่องขา ต้มยำ เนื้อหมูสดๆครับร้อยเจ็ดสิบครับวันนี้ โอ้ยพอกินกันครับ
ดูเทกี่ร้อยละกันงอเลย
อืม ครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆกันลูก ปลาครับปลา โอ้มาถึงก็เอาใหญ่เลยฮะอาจารย์ ร้อยเจ็ดสิบบาทครับนี่กุ้งสดๆครับน่ากินมากครับ หอยครับ เป็นด้านอาหารทะเลครับปลาทู วันนี้มีปลาทูมาด้านนี้
ครับเอาประตูมาเสริมมาเนี่ย
เออเขาท่าเขาท่า ครับกำลังลงครับกำลังลง ฝากกดติดตามช่อง YouTube ตาอีทพาเที่ยวให้หน่อยนะครับ ปากแบงๆ ผักบ้านครับผักบ้าน อืม เอาฝากถือไปไว้ดึก เออทางนี้ครับ เออมีน้ำยานางมาในวันนี้
บ่บ่ได้ตก
นี่
เวลาบีบ
น่ากินครับหน่อไม้ต้มซุปเห็ดสดๆ ถุงละสามสิบครับอย่างใหญ่ นี่ก็ผักครับสองเฮงเฮงสองพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับครับผมนี่ สารพัดอย่าง ผักหอมกระเทียมพริกแห้งผักสด ก็
เราทำเอง
มาร้านเดี๋ยวพอเลยเนาะนี่เนาะเครื่องลาบเนาะ
จ้า
ครบชุดเลย ซูชิครับซูชิ จ้ะ บัวเรียนครับซูชิ
จ้า
น่ากินครับผม เป็นด้านขนมเบื้องครับทำสดๆครับ นี่โหน่ากินครับผม
สดๆเลย
มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผม วันอาทิตย์ครับถังเงินถังทอง ผักสดๆหอยสดๆสี่สิบบาท หอยเชอรี่บอกคือหอยจุ๊บนี่
หอยเชอรี่ค่ะ
โอ้ ไปยำอย่างเดียวเลยเนาะ ก้อยเลย เครื่องเคียงครับมีเยอะแยะครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ตาอีทพาเที่ยวให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขนมปังห้าบาท มีหลายหน้าหลายไส้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณผลงานกระลองมารับแนะนำ